สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องแนนแสนวิวนะคะ วันนี้เรามาขายข้าวโพดนะคะ กับคุณพ่อนะคะ
ครับผม ถึงเวลาแล้วขายข้าวโพด
ใช่ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปแล้วนะคะ หยุดยาวนะคะ เลยมาขายข้าวโพดหาค่าน้ำมันนะคะ <laughs>
<laughs> ใช้เครื่องเสียงครับผม
ใช่ ยอดมากเลยค่ะเครื่องเสียงอยู่ข้างหลัง นะคะ
ตู้อยู่ข้างหลังครับ
ดีเจวินัยนะคะ วันนี้
<laughs> วันนี้จะเป็นต้องเป็นดีเจนะครับผม
<laughs>
เสิร์ฟ อย่างยับนะ
ค่ะ เราก็ขายเกือบหมดแล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่ากำลังวุ่นวายค่ะ ยังไม่ลงตัว ตอนนี้ก็ ไปอีกบ้านหนึ่งนะคะ
ไปบ้านใหม่ไปบ้านใหม่
ไปบ้านใหม่นะคะ
ครับผม ไปบ้านใหม่จ้า
ใช่ นี่นะคะ
ครอบครัวสุขสันต์นะครับครอบครัวสุขสันต์
เพลงมันมากเลยค่ะ อยากเต้นนะคะ แต่อยู่ในรถเต้นไม่ได้นะคะ โยกแค่หัวก็พอ โยกโยกโยก <laughs> นี่นะคะ ก็ถึงบ้านใหม่แล้ว
บ้านใหม่ครับบ้านใหม่ ข้างในเนาะยาย
ก็ตอนนี้กำลังตามหาคุณยายนะคะ เพลงมันมากเลยค่ะ ช่วงนี้หาเงินกับข้าวโพดก่อนนะคะ มันแก่แล้วนะคะ เราก็เลยเอามาขาย ซึ่งตอนนี้คุณพ่อก็กำลังขับรถไปด้วย ถือไมค์ไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ
อยู่ข้างในยาย
นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศนะคะ เฮ้ยแสงแยงตานะ
เคยเยวงเตเคยเยเต เยวงโอ้
ตอนนี้ก็เจอยายแล้วนะคะ นี่
ลงไป
ซึ่งเราต้องลงไปนะคะ โอเคค่ะ ของก็เต็มนะคะ
จ้า
หมดเฮ้ยเมย์หมดเฮ้ย
ไม่เจอ
ตุยน้อย
เต มาโตหน่อยนะ
ยาย
ตุยน้อย
โตนี่
บาด
เออ
ค่ะ ต่อไปก็เราก็จะไปต่อนะคะ ยาย เดี๋ยวกำลังขึ้นรถนะคะ เพลงมันมากเลยค่ะ อยากเต้นแต่ว่าเต้นไม่ได้นะคะ อยู่ในรถนะคะ ก็ยึกไป <laughs> นี่นะคะ คือแบบว่า คุณพ่อตั้งใจขับรถมากนะคะ <laughs> คือขับรถไม่เป็นนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วนะคะ ของวันที่ 19ใช่ไหมวันนี้
วันที่
เราออกขายวันที่ 19นะคะ ตามจริงมันพอหักตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่เมื่อวานนะคะ เรากรอกข้าวนะคะ ก็เลยไม่ได้หัก ตอนนี้ก็ขี่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้ามาซื้อนะคะ อันนี้ก็จะ โอ้โหโฆษณาค่ะ โฆษณาค่ะคุณพ่อ
ศาสนา
ถามเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ยาย เอาลงไปดูยายก่อนนะคะ โอ้ ยายโยนไม้ไอ้นี่ลงมาเลยค่ะ
Tempat yang jauh pun bukan masalah.
นี่นะคะ
Kami selalu bisa menyediakan
ซึ่ง เยอะมาก
di mana siapapun bisa mengakses
นี่เหลืออีกนิดเดียวนะคะ ซึ่งเยอะมากนะคะดู
Provide nutritious meals the entire world. Compromise your health,
นี่นะ คะก็เหลือแค่นี้แล้วนะคะ
the ways of life, or accessibility, because that is nutrition without compromise.
แค่นี้ เราก็จะไปขายต่อนะคะ
Eat well, live well.
ก็เหลือนิดเดียวแล้ว
เจอแล้วลงพื้นที่กับพวกเราลงพื้นคลินิกจาก Maybelline New York
นะคะ นี่นะ
นี่ ที่หน้าประเทศไม่เองกูอยากติดผมนะจ๊ะ ไอ้บ้านใหญ่อะ
นู่นอยู่ทางนู้น จ้ะ
<laughs> แม่มันเรียกไปจับโอจับโอ
เต้นได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เต้นได้นะคะ
ถ่ายรูป
นี่นะคะ คุณพ่อนะคะถ่ายรูปก่อนนะคะ อ่ะ มองไม่เห็น
เปิดเม็ดเลย
มองเห็นนะคะ นะคะก็ แล้วก็จะไปต่อที่ แล้วก็ขายไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนี่แล้วค่ะ ก็คือเหลือน้อยอยู่นะคะ
ขายข้าวโพดครับวันนี้
ก็คือเหลือน้อยนะคะ
พันนะครับผม นี่ใส่โซ่มาด้วยซ้อมใหม่
วันนี้เรามาขายข้าวโพดหลายวันเลยนะคะกว่าจะ
ใหม่ด้วยครับเนี่ย
เสร็จกว่าจะหมดนะคะ
เพื่อสองสาม เยี่ยม
เราปลูกเป็นรุ่นกันนะคะก็
ข้าวโพดทุกสารครับสนุกสนาน ขายข้าวโพดครับ
เยอะอยู่ โอ้
ถุงละ20 บาทนะครับผมขอบคุณครับ
อันนี้มันเปิดทำไม มัน
พูดตาลูกพูด
นี่นะคะ คุณพ่อก็ขายข้าวโพดนะคะ
<laughs>
เราต้องใส่แมสด้วย เพื่อความปลอดภัยนะคะ
อ่า
ซึ่งเราเอามือจับนะคะ <laughs> มันก็จะเขินๆหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอเนี่ย
เดี๋ยวไปกดด้วยครับ อีกเลย
พ่อพาถ่ายรูปนะคะ ก็คือก็ต้องถ่าย ไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ ไปงานหรือไปงานเต้น ไปถ่ายคลิปเราก็ไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกันบ่อย เนาะ ไปด้วยกันบ่อย
ใช่ใช่
เราจะไปไหนต่อ ลงเช็คอินก่อนนะคะ คุณพ่อ เช็คอินนะคะ
เช็คอินเช็คอิน
<laughs> น้องนะคะ น้องไม่ได้มานะคะ น้องเป็น แม่สีเรือนอยู่บ้านนะคะ ทำกินอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี้เราก็ ต่อกับแบตเตอรี่ของรถนะคะ สาย นี่ก็เหลือ 6 7 8 8 ถุงนะคะ เหลือ8ถุง แล้วเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้ว <laughs> ก็สนุกดีนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อยู่แต่ไร่ข้าวโพด แล้วก็ ขายข้าวโพดแบบนี้กับรถตัวนี้เลยนะคะ สุดที่รัก ตอนนี้นะคะ พ่อก็เช็คอินยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อไหร่จะได้ออกคะ <laughs> เราจะไปมันกันต่อ อ่ะ ก็น่าจะเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะ ไปมันกันต่อในรถนะคะ โอ้ย คือแสงไม่ได้เลยนะคะ โอ้ย ก็จะไปมันกันต่อ
ตรงไหนอ๋อ
ตรงนี้
หมดที่เลย ไอ้สมบัติ
ตอนนี้นะคะ น้องแนนก็จะไปหาที่ถ่ายรูป มี FC บางคนนะคะ อยากเห็นน้องแนนแต่งตัววินเทจนะคะ วันนี้ก็เลยจะ ถือโอกาสมาถ่ายรูปด้วยนะคะ ที่บ้านใหม่นี่แหละนะคะ <laughs>
วิน
ใครที่อยากเห็นนะคะ อยาก ติดตามรูปนะคะ ก็เข้าไปที่ติดตามที่ Facebook เซอร์แนนนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่แล้วนะคะ เราจะถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะ ซึ่งทุ่งนานะคะสวยงา
โปรไมทองโปรไมลูกปูด
ม ดูสิดูแสงแดดนะคะ ไม่ค่อยมีนะคะ
ยับเลย
ก็คือสวยมากนะคะ
สวัสดีอาจารย์มงคลสวัสดีครับบังดำนะฮะ
แล้วก็ ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะมา
เพลง รับแต่ของพูดสั้นโดยสเจ้
พูดคุยกันอีกนะคะก็ เดี๋ยวมากันแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี